สวัสดีครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมกับอัมโฮมคาร์พาดูรถนะฮะแหมมาสีผมใหม่ก็ต้องมากับรถใหม่นะครับผมคันนี้นะ เจ้า Mazda CX-30 นะครับ สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมโอ้โหมาเป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบ เลย และมากกว่านั้นคือคันนี้ได้ของแต่งมาเลยทุกคนมาดูกันคันนี้นะฮะรถ crossover SUV นะ บี เอส ยู วี นะแบบว่าไซส์แบบว่าขับในเมืองได้ขับในจังหวัดดีนะครับผมเครื่อง สองพัน ซีซี ขับสบายๆกินน้ำมันนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้วนะฮะเน้นความสวยงามกับความคุ้มค่านะครับผมสวยมากๆนะกระจังหน้าโคโดดีไซน์ของเขานะครับผมพร้อมกับชุดแต่ง Mazda Signature Stylish นะครับผมเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะฮะตัดเป็นโครเมียมมามากขึ้นหรูหรามากขึ้นนะครับผมมาถึงด้านข้างนะคิ้วหนาชินจังนะครับน้องชินจังก็อย่างที่เห็นไปนะครับกันโคลนกันอะไรได้ดีไม่โดนสีตัวถังนะเวลาลุยๆหน่อยพร้อมกับล้อ สิบแปด นิ้ว two-tone อัลลอยจากโรงงานนะครับที่เป็นหนึ่งในชุดแต่งนะฮะ Signature Stylish ยางเป็น Dunlop ปี ยี่สิบ ติดรถมาตรงปีตรงรุ่นนะครับแต่เดี๋ยวการเปลี่ยนเป็นปี ยี่สิบสี่ ให้ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็นี่ครับหูกระจกของเขานะฮะไฟเลี้ยวกระจกมีนะครับพร้อมกับนี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะวันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะมี บี เอส เอ็ม ให้ด้วยคันนี้นะครับคิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับแอบดูภายในกันนิดนึงภายในจะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลแบบนี้ครับหรูหรามากนะฮะโอ้โหเป็นไงนี่แอบให้ดูนิดนึงนี่มีซันรูฟด้วยนะครับตัวท็อปนะเครื่องเสียงจาก Bose นะครับผมนี่ให้ดูกันเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับผมได้ฟิล์มลามิน่าไปนะครับตรงนี้น่าจะประมาณ หกสิบนะฮะใครไม่ชอบก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วกันด้านหลังมานะครับผมนี่ signature ของเขาก็คือนี่ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังแล้วก็นี่ตัวคิ้วกันชนท้ายของเขาสวยมากตัวนี้สวยมากกันชอบมากเว้าสำหรับท่อคู่พอดีเป๊ะเลยนะป้ายอุบลเดี๋ยวกันเปลี่ยนกรุงเทพให้อันนี้ไม่ต้องห่วงรู้กันอยู่แล้วนะครับผมคันนี้น่าราคาแบบเร้าใจแน่นอนนะครับป้ายแดงออกมาล้านสองกันหั่นไปเกือบครึ่งเลยบอกงี้ไว้ก่อนดีกว่านี่ด้านหลังนะครับผมเป็นไงตัวแผ่นบังสัมภาระนะครับถาดท้ายตรงรุ่นนะฮะและด้านล่างนะซุ้มยางอะไหล่สวยๆพร้อมกับ sub bass จาก Bose นะครับผมสุดยอดมากคันนี้อย่างที่บอกไปคือออกป้ายแดงล้านสองนะครับคันนี้การขายแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองโหเป็นไงราคาเร้าใจแม่ได้ตัวท็อปแบบนี้และไมล์น้อยด้วยบอกให้ไม่เชื่อตามมาดูนะครับผมนี่มาดูกันเลยนะฮะเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผมพร้อมกับ อ่า Memory Seat สองตำแหน่งนะฮะปุ่มเปิดฝาท้ายได้นะครับผมมี iStop มี ที ซี เอส หมดนะครับและกล้องรอบคันแบบนี้นี่กล้องรอบคันนะครับผมหมุนตามพวงมาลัยด้วยเป็นไงสุดยอดนะฮะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับมีตัวอ่า cruise control มาให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับ lane keep ต่างๆนะฝั่งซ้ายควบคุม media ปกตินะครับและเลขไมล์ของเขา สามหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเป็นไงบอกแล้วว่าน้อยนะแอร์นี่คืออิสระซ้ายขวานะครับตรงกลางก็โอ้โหเป็นนี่เป็น no back นะครับควบคุม media ได้นะครับควบคุมเสียงนะฮะมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับผมรองรับ Apple CarPlay แบบเสียบสายนะคันนี้ยังไม่ไร้สายนะครับผมแล้วก็ซันรูฟเปิดได้นะครับไม่เหมือนบางแบรนด์นะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับผมคันนี้ซันรูฟเปิดได้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนดีกว่าจะได้ตัดสินใจได้เลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับอย่างที่บอกไปล้านสองเหลือเจ็ดห้าเก้าเองทุกคน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้นออกรถเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับเจ็ดปีผ่อนแค่ หมื่นสามพัน อ่ะเครดิตดีเหลือ หมื่นสองพัน อ่ะทุกคน และนี่ยังไม่รวมโปรนะโปรโปรพิเศษนะ แต่พูดออกไมค์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาว่านะ ทักมาเดี๋ยวบอกให้โปรพิเศษสำหรับคนที่ทักกันมา ห้า คนแรกแค่นั้นเองนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันนี่นะ ห้องเครื่องสวยๆ clean clean น็อตไม่ขยับสักจุดนะครับผมนี่เป็นไงดูกันแบบนี้แล้วถ้าเกิดอยากดูคลิปเพิ่มเติมแบบเจาะละเอียดดูแบบทุกซอกนะ ทักมาหาที่ไลน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวกันส่งให้ดูนะ สวยๆแบบนี้เครื่อง สองพัน ซีซี อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะฮะแต่ถ้าขับในเมืองอาจจะเหลือ เก้า นะครับบอกไว้ก่อนนะพวกน้องเครื่อง สองพัน กินน้ำมันนิดนึงเติมได้ เก้าสิบห้า อี สิบ อี แปดสิบห้า แต่ เก้าสิบเอ็ด ห้ามเติมนะทุกคนน้องไม่ชอบนะครับผมมันไม่อร่อยน้องบอกนะ ก็ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนแค่เดือนละ หมื่นสามพัน ออกรถ เก้าสิบเก้า บาท และดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหลือจะเชื่อนะครับ ใครสนใจต้องรีบติดต่อมาแล้วโทรหากันได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ไม่ใช่สิ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ นะครับผม หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะฮะศูนย์หกห้าเหรอ อ๋อ ศูนย์หกห้า เดี๋ยวขึ้นให้ใหม่แล้วกันป้าบสี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ นะครับผมก็หรือ add ไลน์มาก็ได้ที่ แอท ยู เอ็ม Home Car นะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมา เบอร์ผิดนิดนึงไม่ได้ถ่ายนานขออภัยด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย